วันนี้มาอัปเดต 7 วันหลังจากที่ฉีดไขมันที่เปลือกตานะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ตาที่ลึกๆอ่ะมันก็จะมีความเต็มขึ้น คนก็จะรู้สึกว่าอุ๊ย ทำไมแบบหน้าตาดูสดใสขึ้นนะ ตาดูสดใสขึ้นนะ นอนมาเยอะหรอ ไม่ได้ไม่โรยแล้ว happy มากค่ะ สวัสดีค่ะ บี ปิติภัทร สารสินค่ะ วันนี้เรากลับมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W อีกครั้งค่ะ ปัญหาตอนนี้นะคะ หลังจากที่ดูแลรูปร่างไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดขึ้นกับใบหน้า เพราะว่าอย่างบีช่วงนี้บีจะผอมลงไปมาก แล้วก็ด้วยอายุที่มันมากขึ้นด้วยเนี่ยไขมันบริเวณใบหน้าก็จะหายไป โดยเฉพาะของบีบีจะเป็นเฉพาะตรงเนี้ยเขาเรียกเปลือกตาใช่ไหมแล้วก็ตรงใต้ตาขมับอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายไปเพราะบางทีคนก็จะแบบ เอ๊ะทำไมดูแบบโรยจังทำเหนื่อยเหรอหรือแบบนอนดึกเหรอซึ่งจริงๆเราก็ใช้ชีวิตปกติแหละแต่พอมันหายไปมันจะทำให้ดูล้าดูแบบไม่สดใส ก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอที่นี่ค่ะโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ก็คือตอนมาปรึกษาคุณหมอหมอก็น่ารักมากคุณหมอก็บอกว่าอุ้ยอย่างเงี้ยบีเป็นคนเบ้าตาลึกมีปัญหาเกี่ยวกับเบ้าตาดูแล้วไม่สดใสเลยคุณหมอก็บอกว่าก็แค่เติมไขมันลงไปนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่ได้ดูแบบไม่ได้ให้ดูเปลี่ยนไปมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญเนี่ยที่มั่นใจเพราะว่าคุณหมอเป็นคุณหมอเฉพาะทางเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องเบ้าตาลึกหรือว่าดวงตาดูโรยอ่อนล้าไม่สดใสเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือนนอนเต็มอิ่มมากๆๆๆๆแล้วอะค่ะ happy ไหมหรอเดี๋ยวต้องรอผลสิแต่ตอนนี้ก็คือ แค่ไม่เจ็บก็คือดีมากแล้วนี่ไม่ได้เจ็บ <laughs> เดี๋ยวต้องรอผลนะคะอีกสัก1 อาทิตย์ วันนี้มาอัปเดต 7 วันหลังจากที่ฉีดไขมันที่เปลือกตานะคะ 7 วันแล้วสามารถบอกได้เห็นผลแน่นอนเพราะว่าอย่างไปวันแรกสิ่งที่กลัวที่สุดตอนทำเนี่ยก็คือเรื่องของตาบวมปรากฏว่าพอกลับไปบ้านเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งคิดว่ามันจะบวมเยอะกว่าวันที่เพิ่งผ่าอ๋อไม่บวมเยอะแล้วพอไปโรงเรียนไปส่งลูกเงี้ยคนก็จะแบบนอนเยอะมาใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วหลังจากวันที่2วันที่3 4 5 6เนี่ยเริ่มปกติแล้วคือความบวมก็จะลดลงแล้วก็เนี่ยอย่างวันนี้ก็จะไม่รู้สึกว่ามันมีความบวมเลย แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตาที่ลึกๆอ่ะมันก็จะมีความเต็มขึ้นคนก็จะรู้สึกว่าอุ๊ย ทำไมแบบหน้าตาดูสดใสขึ้นนะตาดูสดใสขึ้นนะนอนมาเยอะหรอไม่ได้ ไม่โรยแล้ว ถามว่ารู้สึกพอใจกับผลลัพธ์หรือเปล่า พอใจมาก คืออย่างที่บอกอะค่ะ ตั้งแต่ทำหลาย ๆ อย่างกับที่นี่ไม่ว่าจะทำ FaceTite ทำ BodyTite อะไรเงี้ย เราก็มั่นใจที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งW อยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละอย่างในการทำเนี่ยก็จะมีแพทย์เฉพาะทางใช่ไหมคะ อย่างตาเบียก็จะเป็นแพทย์เฉพาะทางอยู่แล้ว ซึ่งพอทำมาเราก็ happy มาก เพราะว่า มันเกินความคาดหวังอะเพราะตอนแรกคิดว่ามันจะต้องบวมเยอะแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่ามันบวมไม่เยอะ แล้วตอนนี้ก็คือหายแล้ว 7 วัน happy มากค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องตาดูโบ ตาดูโรย อายุมากขึ้น แล้วก็เบ้าตาลึกนะคะทำให้ดูไม่สดใส แล้วก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ มารับการปรึกษาก็ได้นะคะ แค่มาปรึกษาคุณหมอว่าตัวเองเนี่ยควรจะทำยังไง คุณหมอก็จะแนะนำไปเลย แล้วแต่แต่ละบุคคลจากแพทย์เฉพาะทางค่ะ ที่นี่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ มั่นใจค่ะ